สวัสดีครับสวัสดีครับ ก็วันนี้นะเข้ามาถึงที่โรงงานนะครับ ก็เพื่อนๆอาจจะเห็นภาพคุ้นตาเพราะของพวกนี้เตียงพวกนี้เรามีที่โชว์รูมที่ SOMOBEAUTY อยู่แล้วนะครับ แต่วันนี้เอามาถึงที่ก็ถ่ายให้ดูกันนิดนึงนะครับ ว่าเตียงที่ส่งยุโรปมากๆเนี่ยส่งยุโรปเยอะๆโปแลนด์เนี่ย ซีปัญญาก็คือสเปนเนี่ย ใช้เตียงรุ่นแบบนี้กันนะ ก็จะมีราวกันตกมี 2 แบบนะครับ ตัวนี้ซีล่า2ตอนนะซีล่า2ตอนราวกันตกนะครับ ความกว้างน่าจะประมาณ 68 ใช่ไหม
ใช่ค่ะ 68 เซน
68 ส่วนตัวนี้ซีล่า3ตอนนะ เป็นราวกั้นอีกแบบหนึ่งแล้วแต่ว่าประเทศไหนใช้แบบไหนใช้คุณภาพแบบไหน ใช้ฟังก์ชันแบบไหนอยู่ที่ เลือกลูกค้าเลือกเลย บางประเทศเขาอาจจะถนัดแบบนี้เป็นคุณภาพเขาบางประเทศอาจจะต้องแบบนี้เป็นคุณภาพเขาอยู่ที่ Vertify นะครับ อยู่ที่ว่าลูกค้าเลือกละกันนะอ้าวโอเคก็3ตอนแบบนี้ราวกันตก ตอนนี้มีฟังก์ชันเสริมให้เป็นเสียบสายเป็น footswitch ได้รีโมทคอนโทรลได้นะครับ ก็ปรับขึ้นลงได้1มอเตอร์นะครับ1มอเตอร์ footswitch ได้ นะขึ้นลงได้ footswitch นะครับเผื่อคุณหมอมือไม่ว่างหรืออะไรเงี้ยมันจะปรับกำลังตรวจกำลังอะไรอยู่ให้ผู้ช่วยพยาบาลเหยียบให้ ส่วนปรับราวกั้นก็คือตัวนี้แค่บีบนะครับ ตัวนี้แค่บีบนะ แล้วแต่ประเทศอย่างที่บอกนะครับ แล้วแต่การใช้งานว่าใครถนัดแบบไหนนะ ตัวนี้ก็แค่บีบลงมานะครับ ส่วนปรับขาก็คือตรงนี้เลย <coughs> หนึ่งมอเตอร์ปรับขึ้นลงนะ แล้วก็ตัวนี้ปรับขึ้นได้ปรับลงได้ แบบนี้นะครับ แล้วก็หัวมีช่องหมอน มีช่องหมอนปรับขึ้นลงได้เหมือนกันนะ ขึ้นสุดได้ถึงอย่างนี้ แล้วก็ลงมานอนได้ แล้วก็ไปยาวได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ได้ถึงอย่างนี้เลยนะถอดหมอนได้นอนคว่ำได้นอนหงายได้นะ โอเค ตัวนี้จะเป็นแบบนี้นะ กดขึ้นนะ กดราวขึ้นก็คือบีบขึ้นชุบ ง่ายมากเลย แล้วแต่การใช้งานนะ ตัวนี้น่าจะเป็นสเปนนะ โอเคเอาไปตัวนี้อาจจะเป็นโปแลนด์หรือออสเตรเลียนะครับ ก็ราวกั้นยกขึ้นปึ้ง แค่ยกขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็แค่ดันขึ้นมานะ ยกขึ้นแล้วแต่ประเทศอย่างที่บอกนะครับ ก็ปรับขึ้นลงได้เหมือนกัน แต่ตัวนี้มีแค่2ตอน อยู่ที่ลูกค้าว่าใช้กี่ตอนนะครับ ถ้า2ตอนก็ได้3ตอนก็ได้ จะสั่งผลิตเอาแบบ3ตอนเป็นราวนี้ได้ไหมก็เดี๋ยวทำให้นะ ก็ให้มี volume ในการสั่งนิดนึงนะครับก็ประมาณนี้นะ ส่วนรีโมทการปรับ control ก็เหมือนกันเลย1มอเตอร์นะครับนี่ใส่ขึ้นมาแล้วเหมือนเดิม ยกขึ้นง่าย เคลื่อนย้ายง่ายแล้วเคลื่อนย้ายง่ายด้วยนะ ก็คือนี่ตอนนี้ล็อกล้อไว้นะครับ ถ้าเกิดปรับล้อก็แค่เหยียบ นี่แค่เหยียบนะครับ ดึงปลั๊กออกนะ เดี๋ยวเราดึงปลั๊กออก นี่แล้วก็ ดึงปลั๊กออกย้ายวอร์ดใช่ไหมบางทีย้ายวอร์ดย้ายเคลื่อนย้ายอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็แค่เข็นได้เลย นี่ ล้อก็แบบอย่างดีนะ นี่ล้อก็ใช้ล้ออย่างดีนะครับ ก็เคลื่อนย้ายได้ง่ายนะครับ ไปถึงปุ๊บก็เสียบมอเตอร์นะครับ เสียบมอเตอร์ได้เหมือนเดิม นี่ก็กลับมาใช้งานได้แล้ว เสร็จแล้วยกขึ้นมาหน่อยนึงนะแค่เตะขึ้น แค่เตะขึ้น แค่เตะขึ้น โอเค จบเรียบร้อย ไปซีล่า2ตอนราวกั้นและ3ตอนราวกั้นก็ประมาณนี้นะครับบ๊ายบาย